บอกเล่าเรื่องราวมากมายเธอได้เป็นคนสุดท้าย
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกับ Bao rin นะครับ บรรยากาศฝนกำลังตกเลย นี่นะครับ ฝนกำลังลงเม็ด วันนี้ก็มาวิ่งงานนะครับมาเก็บงานนี่ครับงานก็อยู่ด้านหลังผมนี่นะ เป็นรถเอาไว้ในรถนะครับเอาไว้นอกรถไม่ได้ ฝนกำลังตกเลยรถไม่มีหลังคา รถของผมนะครับนี่เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับ ผมก็เคยขับแต่เกียร์ธรรมดานะ วันนี้มาขับเกียร์ออโต้นะครับนี่ เป็นออโต้แบบเป็นขั้นๆนะเรียกว่าขั้นบันได ก็ขับมือเดียวนะครับนี่ เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์ ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เหมือนกับเกียร์ธรรมดานะครับ ใช้เกียร์เดียว มี หน้าจอนะครับเรือนไมล์ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะ โตโยต้า พรีรันเนอร์นะครับ สี่ประตูออโต้ ปิดวิทยุก่อนนี่ครับ ตอนนี้ผมก็ขับอยู่เกียร์ D นะ มีอยู่เกียร์ D เป็นเกียร์ D แบบหก speed แหละ ก็ขับไปอย่างนี้แหละธรรมดานะครับ จะช้าจะเร็วอะไรก็ขับอยู่เกียร์เดียวนี่แหละ เข้าเกียร์ครั้งเดียวก็ไปได้เลย เว้นแต่ว่าเวลาเราติดไฟแดงนะครับเราถึงจะ เปลี่ยนมาเป็นเกียร์ว่างนะครับถ้าติดไฟแดงนานๆนะ เกียร์ออโต้เนี่ยของรถ แต่ละยี่ห้อนะครับก็จะ ลักษณะของเกียร์มันก็บาง มันก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าการขับก็คล้ายๆกันนะครับ อย่างของโตโยต้านี่เขาจะเป็นแบบเกียร์ขั้นบันไดนะครับ มันจะไม่มีปุ่มกดให้นะครับก็คือ ดันไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับ ระหว่างเกียร์เดินหน้าเกียร์ว่าง จะอยู่ในล็อกเดียวกันนะครับดันขึ้นดันลงได้ ส่วนเกียร์ R กับเกียร์ P นี่จะต้อง ดันไปนะครับดันไปคนละล็อกกัน ก็อยู่ในซอยนะครับเส้นทางลัดนะครับแถววัดม่วง นี่ครับเลี้ยวขวาเข้าวัดม่วงนะ ถ้าตรงไปอีกหน่อยก็จะเป็น สน.เพชรเกษมนะครับ แต่ก่อนนี่ผมขับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับรถคันเก่าผมเนี่ยขับแต่เกียร์ธรรมดานะ ตอนหลังมานี่ก็มาซื้อคันใหม่นะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ คลองภาษีเจริญ ทางนี้ก็จะเป็นวัดม่วงนะครับ ก็ขับง่ายนะครับ สำหรับมือใหม่หรือว่าใครที่ จะเปลี่ยนจากเกียร์ธรรมดามาเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ทุกยี่ห้อนะครับก็คิดว่าคงจะขับง่ายๆเหมือนกัน แต่ว่าแต่ละยี่ห้อมันจะ บางบางยี่ห้อก็เป็นเกียร์แบบดันตรงไปเลยนะครับ มีปุ่มกด แต่ของโตโยต้านี่ไม่มีปุ่มกดนะ ใช้ดันเป็นล็อกเป็นล็อกไปนะครับ ก็มีเกียร์ เกียร์ P นะครับเกียร์ P ก็เป็นเกียร์จอด เวลาเราจะดับเครื่องหรือว่าเราจะจอดเสร็จนะครับ ต้องไปดันไปที่เกียร์ P นะครับ ถึงจะดับเครื่องได้แล้วก็ดึงกุญแจออกได้นะครับ ถ้าอยู่ที่เกียร์ว่างนี่ดึงกุญแจออกไม่ได้นะ ของโตโยต้านี่ผมลองมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีแบบเกียร์ธรรมดาก็มีนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าไปจอดตรงเซเว่นซะหน่อย ครับ นี่ เซเว่นมีลานจอดมีลานจอดรถด้วยนะเดี๋ยวนี้ นี่ครับเซเว่น เป็นลานกว้างเลย นี่นะครับเกียร์ออโต้ ตรงนี้จะเป็นเกียร์ P นะครับเกียร์ P ถ้าเราจอดแล้ว เราจะปลดเกียร์ว่างนะครับให้ เข็นได้แล้วก็กุญแจมาเสียบตรงช่องนี้แล้วก็ ดันไป ส่วนมาอีกล็อกนี้ก็จะเป็นเกียร์ R ก็คือ เกียร์ถอยหลังนะครับนี่เหยียบเบรก เหยียบเบรกให้สุดแล้วก็ดันมาตรงนี้จะเป็นเกียร์ R ถ้าดันมาอีกทีก็เป็นเกียร์ว่างนะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์เดินหน้าก็คือเกียร์ D นี่คือเกียร์เดินหน้านะครับเดินหน้าไป ทุกที่ทุกทางนะครับส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับนี่ เกียร์ธรรมดานี่เราดันมาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็น S เอส สี่ นะครับนี่ เป็นเกียร์สี่ไว้ก่อนเลย แล้วเราก็ดันลงนี้ก็เป็นเกียร์สาม ดันลงนี้ก็เป็นเกียร์สองนะครับเกียร์หนึ่งนะครับ จะมีอยู่หกเกียร์นะครับ พอเราดันมาตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ D เหมือนเดิม มาตรงนี้ก็เป็นเกียร์ว่างนะครับไม่มีปุ่มกดนะ ตรงนี้ก็คือใช้ผลักใช้ดันนะครับนี่ เกียร์ R ถอยหลังมาตรงนี้ก็เป็นเกียร์ P นะครับนี่ก็มีถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมี ภาพมาขึ้นตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอ เนื้อเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับเป็นภาษาไทยด้วยนะ น้ำมันยังไม่ได้เติมนะครับจะวิ่งได้อีกประมาณเจ็ดสิบเก้ากิโลเมตรนะ <laughs> ตอนนี้น้ำมันเหลือไม่มากนะครับยังไม่ได้เติม นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ Toyota Prerunner นะครับ ผมคันเก่าผมก็ขับ Toyota นะ ผมชอบนะครับชอบยี่ห้อนี้ พอ เราก็ศึกษาแต่รถยี่ห้อนี้นะครับว่ารุ่นไหนรุ่นไหนเป็นอะไรยังไงนะครับผมใช้คันเก่ามาสิบกว่าปี ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเกียร์ออโต้ สี่ประตูนะครับนี่นี่คืองานนะครับ เอาใส่กระบะหลังไม่ได้ฝนมันตก เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับนี่ดูแลง่ายไม่มีฝุ่นนะ ผ้าชุบน้ำเช็ดก็ออกแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นหนัง อันนี้เป็นตู้เย็นนะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นตู้เย็นนี่ นะครับ การขับรถเกียร์ออโต้นะครับก็มารีวิวให้พี่น้องดู ตอนนี้ผมใช้หมวดตรงนี้อยู่นะ Eco นะครับ นี่ Eco มันยังมาขึ้นหน้าจอตรงแถบสีฟ้านะครับ แต่ถ้าเรากด กดปุ่มนี้ออกนะครับ ก็เป็นหมวดออโต้แบบ ธรรมดาเลยมาตรฐานเลยนะครับ แต่มันมันจะอืดๆหน่อยนะ ผมก็เลยใช้เป็นหมวด Eco นะครับนี่กดปุ่มมันก็จะมาขึ้นหน้าจอ หรือว่าจะใช้หมวด power ก็ได้นะครับผมใช้หมวด power นี่มันออกตัวพูดพาดพูดพาดนะครับบางทีเอาไม่อยู่นะครับหมวดนี้ มันจะแรงมากเลยมันพุ่งเลย เหมือนกับเรา กระโจนเลยนะครับบิดมอไซค์ออโต้อย่างเงี้ยมันพุ่งพรวดไปเลยนี่ถ้าใช้เกียร์นี้นะใช้เกียร์ Eco ดีกว่านะครับ กำลังพอดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มารีวิวให้พี่น้องดูนะครับ สำหรับรถใหม่นะครับเกียร์ออโต้ของผมนะครับยังเป็นป้ายแดงอยู่เลย ป้ายทะเบียนยังไม่ได้นะครับ นี่นะครับ อ่า รถใหม่ ติดฟิล์มมืดตื้อๆเลย